สวัสดีกันนะคะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเจอกันสั้นๆแต่เนื้อหาของคลิปบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆมากับภาพล่าสุดของสาวมินนี่กับลิซ่าซึ่งมินนี่กับลิซ่าเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าสาวไทยสองคนนี้เขาสนิทกันมากๆเวลาว่างๆก็มักจะมีนัดเจอกันไปทานข้าวกันอยู่บ่อยครั้งและมีข้อมูลมานะคะว่าผู้มีอิทธิพลทางดนตรีอันดับต้นๆบน Instagram จากทั่วโลกประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ลิซ่าอันดับที่สามและอันดับที่สี่ก็เป็นของเจนนี่แสดงว่าทั้งลิซ่าและก็เจนนี่ก็เป็นผู้มีอิทธิพลทางดนตรีมากจริงๆไม่เช่นนั้นคงไม่ติดในห้าอันดับต้นๆอย่างแน่นอนและมากับข่าวนี้ก็คือ แฮชแท็ก ลิซ่าที่มียอดวิวทะลุ หกหมื่น ล้านวิวบนแอป TikTok ลิซ่าถือว่าเป็นศิลปินหญิงคนแรกและก็คนเดียวของโลกนะคะที่มีแฮชแท็กถึง หกหมื่น ล้านครั้งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ที่ลิซ่าปล่อยโซโล่ออกมาเพลงของลิซ่าทั้งเพลงลลิสาและก็เพลงมันนี่ก็ถูกนำไปประกอบคลิปในแอป TikTok เยอะมากๆและแฟนๆก็พร้อมใจกันติดแฮชแท็กลลิสาและลิซ่ากันเยอะมากจริงๆและคลิปอื่นๆของลิซ่าก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเช่นกันสำหรับเพลงมันนี่มีคนใช้เพลงนี้ประกอบในคลิปของแอป TikTok นะคะอยู่ที่ สี่จุดแปด ล้านครั้งและเพลงลลิสาก็มีคนใช้เพลงนี้อยู่ที่ เก้าแสน กว่าครั้งด้วยเช่นกันสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะคะ